สวัสดีครับ ผมหมอการณ์ นิมิตสุข พลังแห่งนิมิตนำพาสุขและความมั่งคั่ง ในบางวัน เรารู้สึกเหมือนต้องสวมหน้ากากหลายใบ เพื่อให้คนอื่นเข้าใจในแบบที่เขาคาดหวัง แต่ไพ่วันนี้บอกผมว่าคุณไม่จำเป็นต้องซ่อนตัวเองอีกต่อไป วันนี้พลังของไพ่นิมิตประจำสัปดาห์สำหรับคนเกิดวันศุกร์พาเราไปพบกับความจริง ที่อ่อนโยน การให้ที่กลั่นจากใจและความพอดีที่เปลี่ยนชีวิตได้ ไพ่ใบที่หนึ่ง สะท้อนถึงความคิดที่ยังพูดไม่ออก ความรู้สึกลึกๆที่เก็บไว้ในใจ หรือการวางแผนบางอย่างที่ยังไม่กล้าบอกใคร มันคือพลังของเบื้องหลัง ที่อาจจะกำลังดึงพลังใจคุณออก ไปทีละนิด ไพ่ใบที่สองนี่คือการให้โดยไม่หวังผล การช่วยเหลือโดยไร้เงื่อนไข เป็นไพ่แห่งความเมตตา และเตือนให้เรานึกถึงการให้อย่างมีสติ ไม่ใช่ให้จนตัวเองหมดพลัง ไพ่ใบที่สาม เป็นไพ่ ที่พูดถึงการรักษาสมดุลในทุกสิ่ง และการใช้สติเป็นพลังนำทาง พลังนิมิตทั้งสี่ด้านสำหรับด้านการงาน หากคุณกำลังลังเลบางอย่าง หรือมีเรื่องในใจที่ยังไม่กล้าเปิดเผย ให้ใช้สัญชาตญาณเป็นเกราะ อย่ารีบเปิดหมดใจ กับใครตอนนี้ ใช้ความสงบกลั่นกรองความคิด มีแนวโน้มที่จะมีโปรเจกต์ที่ต้องให้ หรือช่วยเหลือคนอื่น อย่าลืมเงื่อนไขที่คุณต้องดูแลตัวเองไปพร้อมกันด้วย สำหรับด้านการเงิน คุณอาจจะถูกขอความช่วยเหลือ หรือยื่นข้อเสนอที่ดูน่าร่วมมือ อาจมีข้อมูลบางอย่าง ที่เขาไม่บอกคุณทั้งหมด ตรวจสอบก่อนนะครับ แนะนำให้ใช้เงินอย่างมีสติ อย่ารีบลงทุน หรืออย่าใช้เงินเพื่อกลบความรู้สึก สำหรับด้านความรัก ถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์กำลังไม่สมดุล มันอาจไม่ใช่เพราะเขาไม่รัก แต่อาจเป็นเพราะคุณกำลังให้มากเกินไป หรือไม่กล้าบอกในสิ่งที่คุณต้องการ ความรักที่ดีไม่ใช่การพยายามทำให้เหมือนกัน แต่คือการปรับให้กลมกลืนสำหรับคนโสด ใครบางคนกำลังแอบสังเกตคุณอย่างเงียบๆ แต่อย่าเพิ่งเปิดใจทั้งหมด ใช้เวลาดูความจริงในระยะยาว ด้านสุขภาพ คุณมีแนวโน้มสะสมความเครียดไว้ในร่างกายแบบเงียบๆ สะท้อนถึงความรู้สึกที่ไม่ได้ระบาย ให้คุณลองเปลี่ยนจังหวะชีวิตเล็กน้อย เช่นเปลี่ยนมื้ออาหารเป็นแบบเบาๆ ฝึกหายใจหรือเขียนบันทึกความรู้สึก สุขภาพดีไม่ใช่แค่การกินผัก แต่มันคือการปล่อยใจให้โล่งบ้างในบางวัน สรุปพลังนิมิต สำหรับคนเกิดวันศุกร์ประจำสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้คือวันที่ให้คุณยอมรับตัวตนที่แท้จริง ของตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกอย่างดูเรียบร้อยเสมอไป แต่คุณสามารถกลั่นกรองเลือกและให้ อย่างรู้เท่าทัน นี่แหละคือพลังของความพอดี ที่เปลี่ยนใจเราได้ทั้งวัน และนี่คือพลังนิมิต ของคนวันศุกร์ประจำสัปดาห์จากผมหมอการนิมิตสุข พลังแห่งนิมิตนำพาสุขและความมั่งคั่งขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณได้พักใจไม่ต้องแข็งแรงตลอดเวลาไม่ต้องเก่งให้ใครยอมรับแต่จงอ่อนโยนกับตัวเองให้มากพอ มากพอที่จะบอกว่าพอแล้ว กับความคิดที่บั่นทอนและพอใจแล้ว กับสิ่งที่คุณมีอยู่ในมือ ขอให้ความสงบจากภายในค่อยๆละลายทุกความกังวล ขอให้พลังแห่งการให้ย้อนกลับมาเป็นความรักที่เติมเต็มและขอให้คุณกล้าที่จะยืนอยู่ในความจริงของตัวเอง แม้มันจะยังไม่สมบูรณ์แบบแต่มันคือคุณอย่างแท้จริง และพบกันใหม่นะครับขอบคุณที่เปิดใจรับฟังขอบคุณที่เดินทางร่วมทางแห่งนิมิตไปกับผมหมอการนิมิตสุข สวัสดีครับ